ทำไมยังเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นอีก
นี่มันเป็นเรื่องภายในบริษัทฉัน คุณเป็นคนนอกจะมายุ่งทำไม
โอ้ย นี่พี่อ้อน เราทำงานมาก็สามเดือนกว่าแล้วนะ เมื่อไหร่เจ้านายจะจ่ายเงินเดือนพวกเราสักทีอะ
เขาบอกว่าถ้าเราทำงานนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาจ่ายให้เรา
แต่เราทำเสร็จไปสองงานแล้วนะพี่ ที่บ้านหนูก็รอเงินจากหนูอยู่ หนูไม่ได้ส่งเงินไปที่บ้านตั้งหลายเดือนแล้วอะไม่รู้ว่าแม่กับลูกจะเอาอะไรกิน
พี่ก็เหมือนกันแหละทำทำไปเถอะเดี๋ยวเขาก็มาจ่ายให้เราเอง พี่ว่าถ้าเราทำดีสักวันน่ะสวรรค์ก็คงเห็นใจเรา
เหนื่อยอะ
เหนื่อยฮะ อากาศไม่โคตรร้อนเลยเนาะเมย์เนาะ
เหนื่อยวะ
เฮ้ยเมย์นั่นมันรถหัวหน้านี่
เออ ใช่ รีบไปทวงเงินเดือนเถอะ
เฮ้ยเร็วๆ
ฮัลโหลที่รัก อยากได้อะไรซื้อเลยนะ ตังค์ไม่พอเดี๋ยวฉันโอนให้อีก ค่ะ แค่นี้ก่อนนะ บาย
หัวหน้าคะ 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 หัวหน้าช่วยจ่ายเงินเดือนให้พวกเราด้วยนะคะ
บริษัทไม่ได้จ่ายเงินพวกเรามาหกเดือนแล้วนะคะหัวหน้า ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ ลูกสาวฉันรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หัวหน้าช่วยจ่ายเงินให้พวกเราด้วยนะคะ
ลูกสาวแกนี่ไม่ใช่ลูกสาวฉัน ไปไกลๆเลยไป
หัวหน้าคะ เงินแค่ไม่กี่หมื่นจ่ายพวกเราเถอะนะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าให้เสร็จงานนี้แล้วฉันค่อยจ่าย ฟังไม่รู้เรื่องหรือไง
ก่อนหน้านั้นหัวหน้าก็พูดแบบนี้ ตอนนี้ก็ผ่านไปหกงานแล้ว ก็ยังไม่จ่ายเงินพวกเราเลยค่ะ
นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอ งานน่ะอยากจะทำอยู่ไหม
หัวหน้า ฉันไหว้ล่ะ จ่ายเงินให้ฉันเถอะ ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ ลูกสาวฉันรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จ่ายเงินให้พวกเราเถอะนะคะหัวหน้า
อ้าว คุณหลง
เอ้า พวกพี่สองคนเองเหรอครับ ฮัลโหลครับพี่ยศ
อยู่ไหนครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ไซต์งานครับ
โอเคผมรอที่ออฟฟิศนะครับ
โอเคได้ได้เดี๋ยวผมเข้าไปหานะครับ
โอ้ยเหลือถังสุดท้ายไปเถอะ
นี่มันกระเป๋าเงินใครเนี่ย
อืม
โห
โอ้โห
มีทั้งตังค์มีทั้งบัตรเยอะแยะเลยป่านนี้เจ้าของตามหาให้วุ่นแล้วมั้ง
เฮ้ยของสำคัญขนาดเนี้ยเจ้าของเขาต้องตามหาแน่เลยพี่ว่าเรานั่งรอนี่เถอะ
จ้าพี่
อืม โอ้ยเมื่อย
ร้อน รอตั้งนานแล้วเนี่ย
ร้อนก็ร้อนเนาะ เฮ้ย มีคนมาสงสัยเจ้าของมั้งเนี่ย
อืมแน่ๆเลยพี่อ้อน
พี่ครับ พี่สองคนเห็นกระเป๋าตังค์ตกบ้างไหมครับ
กระเป๋าใบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมขอบคุณพี่สองคนมากๆเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าพวกฉันน่ะอยากได้เงินคุณน่ะไม่นั่งรอตรงนี้ตั้งนานหรอก
งั้นผมขอบคุณพี่สองคนมากๆเลยนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
อืมดี
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับพี่
พวกเราทำงานกันมาหกเดือนกว่าแล้วแต่ยังไม่ได้เงินเดือนกันเลยสักบาท แล้วตอนนี้ลูกสาวฉันป่วยต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆแต่ว่า
ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ คุณพาเมล่า โปรเจกต์ต่างๆที่บริษัทเราเซ็นกัน ก็จ่ายเงินให้บริษัทคุณตลอดนี่ ทำไมยังเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นอีก
นี่มันเป็นเรื่องภายในบริษัทฉัน คุณเป็นคนนอกจะมายุ่งทำไม
ถึงแม้เราจะเป็นแค่บริษัทที่ร่วมงานกัน แต่คุณทำกับคนงานก่อสร้างแบบนี้ ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่ พี่ครับ ในนี้มีเงินอยู่สองแสนบาท พี่เอาไปจ่ายค่ารักษาของลูกพี่ก่อนนะ
แต่บริษัทติดเงินพวกเราแค่ไม่กี่หมื่นเองนะคะ
ส่วนที่เหลือผมถือว่าเป็นการขอโทษแทนบริษัทของพาเมล่าเขาก็แล้วกัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแทนลูกสาว แม่ หนูได้เงินเดือนแล้วนะ ลูกหนูจะได้รับการรักษาแล้ว แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฝากดูแลลูกหนูด้วยนะคะแม่ แค่นี้นะคะ
งั้นพวกคุณสองคนไปพักต่อเถอะนะ ผมไม่รบกวนละ
ขอบคุณมากนะคะ
ฉันจะไม่ลืมบุญคุณในครั้งนี้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณหลง คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องภายในของบริษัทเรา แต่ถ้าคุณอยากทำตัวเป็นคนดี ฉันก็ห้ามคุณไม่ได้
ได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะยกเลิกสัญญาโปรเจกต์ของเราทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณ และผมจะรวบรวมหลักฐาน และคนงานทุกคนที่คุณโกงเขา ให้ไปฟ้องคุณ และคุณอย่าหวังว่าคุณจะได้หากินบนเส้นทางนี้อีกเลย
ก็แค่ค่าจ้างคนงานก่อสร้าง คุณจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำไม
เรื่องเล็กงั้นเหรอ ผมก็เคยเป็นคนงานรับจ้าง และรากเหง้าของเราทุกคนก็เคยเป็นคนงานรับจ้าง คุณอย่าทำตัวเป็นวัวลืมตีนหน่อยเลย อย่าเอาเปรียบคนที่เขาเอาแรงกายมาแลกเงิน จำไว้ จำไว้